สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องครอบครัวตัวA นะคะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่เราได้จัดทำขึ้นนะคะ พอดีปกตินะคะ เราก็จะรวมงานถักนะคะ โครเชต์แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่อยู่อังกฤษนะคะ รวมกับช่องเดียวก่อนหน้านี้นะคะ Alexandra Rose and Family นะคะ เปลี่ยนเป็นอัญชยาโครเชต์โดยตรงนั้นก็จะเป็นงานโครเชต์ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ดาวก็จะแยกออกมาเพราะว่าการจากสถิติที่ดาวดูนะคะ ก็คือส่วนมากคนที่กดติดตามก็จะเป็นคนที่ชอบงานโครเชต์ของดาวนะคะ ก็ดาวก็ขอแยกงานโครเชต์แล้วก็ช่องกันไลฟ์สไตล์ที่ใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นช่องนี้เลยนะคะ ขอแนะนำตัวนะคะ ปกติดาวก็ไม่ได้แนะนำตัวนะคะ ว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ชื่อดาวนะคะ ปกติดาวก็ไม่ได้ทำ YouTube นะคะ เพิ่งมาทำ YouTube ช่วงที่ดาวมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ดาวมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษได้เข้าปีนี้เข้าปีที่2นะคะ ปีแรกก็คือก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นคือปีที่แล้วนะคะ ก็คือดาวได้เดินทางมานะคะ เหลือแค่ประมาณไม่นานนะคะ หรือว่าประมาณสัก1เดือนนะคะ ก่อนที่เขาจะปิดประเทศนะคะ ก็ถือว่าด้วยความโชคดีไปนะคะ ก็ได้มาก่อนช่วงปิดประเทศนะคะ แล้วก็ล็อกดาวน์ไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ดาวก็จะพูดถึงว่าทำไมเหตุผลที่ดาวได้มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ หนึ่งเลยแหละที่ดาวมาอยู่ประเทศอังกฤษคือก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือแฟนดาวกับดาวนะคะ ตัวของดาวเองก็ไม่คิดไม่ฝัน แล้วก็แฟนดาวเขาก็ไม่ได้คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าเขาจะมากลับมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เพราะว่าส่วนมากที่เขาใช้ชีวิตนะคะ เขาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยมากกว่า เพราะว่าเขาอยู่ประเทศไทยนานถึง 20 กว่าปีนะคะ ก็จะพูดไทยจ๋าเลยค่ะ ก็คือแฟนจะใช้ชีวิตส่วนมากอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ เราก็อยู่ที่นู่น แล้วก็ช่วงเวลาที่เราคบกันก็มากกว่า 10 กว่าปีนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือเราไม่ได้คิดไม่ฝันว่าเราจะกลับมาใช้ชีวิต หรือว่าแฟนก็ไม่ได้ไม่คาดคิดหรือว่าไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะกลับมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ตอนนี้เหตุผลหลักๆที่เรามาอยู่นะคะ 1 คือแฟนไม่มีงานที่ประเทศไทย ไม่มีงานทำ ไม่มีเงินเข้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือหลักๆเลยนะคะ ตัวดาวเองเคยก่อนหน้านี้เคยมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วพูดได้เลยว่าเหมือนล้มละลาย แต่ไม่ใช่ล้มละลาย เพราะว่าดาวจดในบุคคลธรรมดา ดาวมีธุรกิจส่วนตัวแล้วเราล้มนะคะ ก็คือขาดทุนไปมากกว่าล้านนะคะ ว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะมาเราก็ สินค้าที่ดาวขายนะคะ เป็นสินค้าพวกเครื่องสำอางนะคะ ก็ให้กับชาวต่างชาติประเทศหนึ่งนะคะ และทีนี้ประเทศนั้นนะคะ ชาวต่างชาติเขาไม่ได้มานะคะ สินค้าที่ดาวขายก็ขายไม่ได้ คนไทยก็ไม่ค่อยได้ซื้อสินค้าแบบนี้นะคะ ส่วนมากแล้วก็ ก่อนที่เราจะมาดาวก็นำไปขายบางส่วนที่ราคาถูกหน่อย สินค้าที่ราคาแพงดาวก็ไม่ได้ขายนะ เพราะว่า ขายออนไลน์ก็ยังขายไม่ได้นะคะ ก็ทีนี้ก็ ปล่อยให้หมดอายุไปนะคะ เจอกับสถานการณ์โควิด น้องสาวนะคะ ดาวฝากน้องสาวไว้ขายที่เมืองไทย แต่ก็คือ ช่วงโควิดด้วย ไปขายที่ตลาดนัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยปล่อย ก็คือแบบเสียตรงนี้ไปนะคะ ก็ที่ดาวขาดทุนไปหรือว่าล้มไปโดยที่ดาวไม่ได้อะไรกลับคืนมานะคะ นะคะ คือเหตุผลว่าทำไม ดาวต้องมาใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็แฟนดาวเองเขาก็ไม่มีงานไม่มีเงินด้วยนะคะ ก็เราก็เลยย้าย มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ในความโชคร้ายที่เราไม่มีงานที่แฟนไม่มีงานนะคะ ดาวความโชคร้ายก็ยังโชคดีอยู่ก็คือเขาได้งานทำกับเพื่อนเขา เพราะว่าเพื่อนเขาก็ รับทำงานเข้าทำงานด้วยกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ ในสิ่งแรกนะคะ เรามาหางานทำ พูดได้ง่ายว่าแฟนมาหางานทำ เพราะว่าตัวดาวเองก็เลี้ยงน้องนะคะ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกที่อยู่ที่บ้านนะคะ ดูอเล็กซานดรานะคะ ก็คือเลี้ยงดูอเล็กซานดราอยู่ที่บ้าน แล้วก็ สิ่งที่สองนะคะ ก็คือ มาขอสัญชาติให้น้องอเล็กซานดราค่ะ เพราะว่าน้องอเล็กซานดรานี่คือเขาโตขึ้นมา2ขวบแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องอเล็กซานดรา เขาเกิดที่เมืองไทย ดาวก็อยากจะ แฟนเขาก็ได้โอกาสกลับมาในช่วงที่เรามานะคะ เราก็มาขอสัญชาติ ก็คือรอบแรกเรามาขอสัญชาติก็ไม่ได้เพราะว่าเอกสารเราไม่ครบนะคะ รอบที่2ก็ยังไม่ครบอีกก็ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะ ว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ ก็คือมาขอสัญชาติให้น้องอเล็กซานดรานะคะ คือเป็นเหตุผลหลักๆนะคะ แล้วก็ เราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ ใช้ชีวิตที่นี่นะคะ ดาวก็ได้จัดทำขึ้นและแชร์ว่าจะแชร์ประสบการณ์ในการที่เรามาอยู่ที่ประเทศอังกฤษให้ผู้ชม ได้ฟังนะคะ ว่าแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าชีวิตดาวเป็นยังไงจากที่เราไม่ได้คิดไม่ฝันนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษนะดาวเองก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย เพราะว่าส่วนมากแฟนเขาจะพูดภาษาไทยกับดาวนะคะ ก็ดาวก็ต้องมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยนะคะ นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมดาวต้องมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เพราะว่าถ้าดาวอยู่ที่ประเทศไทย ดาวก็ไม่อยากจะ ไปลำบากพ่อแม่ ถ้าเราไปอยู่กับพ่อแม่ แล้วแฟนเราจะอยู่ยังไงนะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าดาวไปทำงาน ก็ระหว่างเงินเดือนของดาวเอง ก็เลี้ยงดูทั้งตัวเล็ก และครอบครัว แล้วก็แฟนไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าการใช้ชีวิตหรือว่า อาหารการกินของเขาก็จะแตกต่างกับเรานะคะ ก็คือถ้าสมมติว่ามาอยู่ที่นี่ก็จะดีกับเรา ก็จะเหนื่อยเขา แต่ก็เงินเดือนของเขามันก็จะเยอะกว่า แล้วก็พอกินต่อแต่ละเดือนไปกับชีวิตดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าก็นี่แหละค่ะทำไมถึงต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ แต่เราก็ไม่อยากไปลำบากพ่อกับแม่เนาะ เพราะว่าเราเองล้มเราก็ไม่อยากให้แกเหนื่อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดาวก็เลยได้ ผันแปรเข้ามาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะคือประสบการณ์ว่าทำไมดาวถึงมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ช่วงก่อนโควิดนะคะ แล้วก็ด้วยความโชคดีนะคะ มาก่อนประมาณ1เดือนนะคะ ก่อนที่จะปิดประเทศนะคะ ตอนนี้ดาวก็ติดยาวแล้วก็อยู่นานเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดนะคะว่าจะกลับไทยเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่ายังไม่รู้เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะคือดาวเอาประสบการณ์ที่ดาวย้ายมาอยู่ที่นี่ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็หวังว่าจะเป็น ให้ผู้ชมหรือผู้ฟังรับฟังนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะอาจจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ฝากนะคะ ช่องนี้ไว้ให้ทุกคนรับชมรับฟังและการติดตามการใช้ชีวิตของดาวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่ามีประโยชน์หรือว่าชอบในการพูดการดำรงแล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของดาวที่ดาวอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะในช่องครอบครัวตัวAนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกแล้วก็ดาวจะนำเสนอคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ ถ้างั้นวันนี้ดาวขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ